สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ เปิดราคายกฝูง ทั้งหมด 23 ตัว นะฮะ 23 ตัวเนี่ย ตัวผู้นะครับ 6 ตัว นะฮะที่เหลือคือตัวเมียทั้งหมดเลย นะครับตัวเมียก็ 17 ตัว ที่สำคัญคือท้องแล้วพี่น้องท้องแล้ว 12 ตัวท้อง 100% ประกันท้องให้ด้วย นะครับ อีก 2 ตัวเนี่ยกำลังรอผ่านรอบนะฮะ อีก 2 ตัวกำลังรอผ่านรอบ นะครับ พิกัดวัวอยู่ที่ ตะเคียนเตี้ยบางละมุง ชลบุรี เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ขึ้นให้ได้เลย พี่น้องครับก่อนไปดูเนื้อดูตัวใกล้ๆชัดๆบอกราคาก่อนเลยครับผม 22 ตัวท้อง 12 นะฮะ รอผ่านรอบอีก 2 นะฮะ ตัวเมีย 17 นะครับ ตัวผู้ 6 ขออภัยพี่น้องครับ 23 ตัว ตัวเมีย 17 ท้อง 12 รอตรวจท้อง 2 นะฮะเป็น 14 ที่เหลืออีก 3 ตัวก็คือเป็นวัวสาว เอาละพี่น้อง ไปดูใกล้ๆชัดๆกัน วันนี้เสนอขาย ในราคา 750,000 บาท 750,000 บาท พี่น้องครับเชื้อดี เลือดสูง นะฮะเปอร์เซ็นต์เลือดมี 75 หลายตัวเลยเครื่องชมพูครบเครื่องนะฮะจะมีบาเล่และก็แบงกัสผสมอยู่แค่อย่างละ1ตัว <coughs> เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูเนื้อดูตัวใกล้ๆกันเลยครับ ครับผมพี่น้องครับผมเริ่มจากแม่นี้นะฮะ ดูเอาเลยครับ คือแทบจะไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะฮะ ให้ภาพมันฟ้อง ให้คลิปมันบอกนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มตัวนี้ลูกปิง พี่น้องครับท้องแล้วนะฮะตัวนี้ประกันท้องให้เลยนะครับผมเนี่ยฮะส่วนตัวนี้ แม่เลี้ยงลูกนะครับกำลังเลี้ยงลูกเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นลูกของเขานะฮะแม่เลี้ยงลูกก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยพี่น้องเนี่ยฮะ นะครับผม เชื้อดีหน่วยก้านดีรูปทรงดีทุกอย่างคือผ่านหมดเลยพี่น้องใบไวหน่อยวัวเยอะนะฮะ เนี่ยครับถัดมา เป็น เล่ตัวนี้เนี่ย ตัวที่บอกก็คือรอผ่านรอบนะครับตัวนี้รอผ่านรอบนะเนี่ยฮะเป็นตัวนี้แหละนะครับผสมตัวเข้าไปครับผม ตัวนี้ก็คือเครื่องเนี่ยครบเลยนะฮะ ชมพูหัวจุกนะครับ ตัวนี้รอผ่านรอบส่วนตัวนี้ท้องแล้ว นะครับย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวผมหามุมเนี่ยฮะ ตัวนี้ท้องแล้วนะครับ ท้องกับ พ่อพันธุ์ คุมฝูงตัวนี้ นี่คือบีฟมาสเตอร์เลือดร้อย นะฮะ บีฟมาสเตอร์เลือดร้อยตัวนี้ทับไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็โอ้โห เป็นเลือดร้อยตัวนี้เนี่ยผมจำได้เลยมาจากอานนท์ฟาร์ม นะครับบีฟมาสเตอร์ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี แม่บาเล่ที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปก็คือตัวนี้ตัวนี้ก็รอผ่านรอบนะครับแต่ว่าตัวนี้ผสมกับ ชาโลเล่พ่อพันธุ์คุมฝูงอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นรวมอยู่ในชุด23ตัวด้วยนะครับพ่อพันธุ์คุมฝูงนะ ถัดมาแม่นี้ พี่น้องดูเครื่อง นะครับ ครบจริงๆวันนี้ใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่ๆนะครับคุ้มแน่นอนพี่น้องฮะถัวเฉลี่ยแล้วอาจจะมองว่าแรงไปแต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เกรดอยู่ที่ เนื้อดูตัวของ แต่ละตัวแต่ละชุดด้วยนะครับบางคนเนี่ยจะหาซื้อแต่ ถัวแล้ว10,000 กว่าบาทไม่เกิน 20,000 จริงๆแล้วมันก็เป็นอีกเกรดหนึ่งอันนี้เรียนตามตรงนะครับถัดมาเป็น แบงกัส นี่ แบงกัสตัวนี้ก็ท้องแล้วเหมือนกันนะฮะ ท้องแล้วเหมือนกันพี่น้อง รูปทรงรูปร่าง ไม่ได้ขี้เหร่เลยพี่น้องวัวทุกตัวไม่มีตัวซุดไม่มีตัวผอมเลยนะครับเนี่ยฮะ ดูนะครับ อันนี้คือแม่แรกที่ผมถ่ายให้ดู เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมเดินวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ ให้ดูแบงกัสมุมนี้หน่อย นี่ มุมนี้ไม่ย้อนแสง เป็นไงพี่น้องครับ นะฮะ สวยทุกตัววันนี้บอกแล้วว่าคุ้มแน่นอนนะครับราคานี้ใครได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆนะครับ บาเล่แม่นี้ก็ ยาวดีพี่น้องนะฮะ ครับผม นี่ถัดมาตัวที่บอกว่าท้องกับบีฟมาสเตอร์มุมนี้ไม่ย้อนแสง นี่ดูเอา เชื้อดี สายเลือดดีเปอร์เซ็นต์เลือดสูงนะครับ มี50 up ทุกตัว นะฮะ ไอ้ที่เกิน50ก็เนี่ยครับ ชมพูทั้งนั้น นะครับเครื่องชมพูทั้งนั้นเลย นะครับผม ท้องแล้วนะครับแม่นี้เนี่ยท้องแล้วนะฮะท้องแล้วคือที่บอกว่าท้องแล้วนี่คือเจ้าของวัวเนี่ยตรวจท้องแล้วนะครับตรวจให้แล้วนะส่วนแม่นี้รอผ่านรอบกับบาเล่แม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ นะฮะเอาละครับเดี๋ยวไปดู อีกชุดหนึ่งครับพอดีแยกไว้แต่วันนี้ก็คือรวมกันรวมขายเหมาไปเลยนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยมี2 4 6นะครับ7ตัว นะฮะ อยู่ตรงนี้ทั้งหมด7ตัวพี่น้องนะครับ ถัดมาพี่น้องครับ เนี่ยแหละฮะ แม่นี้ก็ท้องแล้วนะครับ ดูเครื่องดูอัตลักษณ์นะครับ นะฮะ แม่นี้เนี่ย เกือบ140อะครับส่วนสูง นะฮะ เครื่องครบครับผมดูเอา เนี่ยฮะ คือไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่า ในเรื่องของอัตลักษณ์ของชาโลเล่เนี่ยผมได้พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับ เนี่ยฮะ เนื้อตัวเนื้อหนัง สีผิว สดแล้วก็สวยมากพี่น้องนะครับ แม่นี้ท้องนะครับผม ถัดมา แม่นี้ นี่ พี่น้องดูเอา นี่ก็ท้องเหมือนกัน ประกันท้องนะครับอย่างที่บอกนะครับคือตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับถึงกล้าการันตีว่าท้อง 100% เนี่ย12 ตัวนะครับ นะฮะดูนะครับ พี่น้องดู โอ้โห ใหญ่ๆหนาๆตันๆแบบนี้พี่น้องถัดมา นี่อีก นี่ฮะ ดูเอาครับ ครบจริงๆนะฮะ ดูขนหางนะครับ สีทอง สีทองนะครับนะฮะนะครับดูแต่ละตัวนี่ นะฮะนอนอยู่นี่นี่ก็ท้องนะครับ เนี่ยฮะ มันจะมี บิ๊กบัตเตอร์อยู่แม่หนึ่งข้างในนู่น ตัวนั้นก็ท้องแล้ว นะครับตัวนั้นก็ท้องแล้วนะฮะ มีที่ยังไม่ท้องคือ ตัวขวามือนะครับตัวที่อยู่ขวามือตัวเนี้ยนะฮะ แล้วก็ตัวที่นอนอยู่ในเล้า ตรงนั้น นี่พี่น้องตัวนี้ยังไม่ท้องครับ เป็นวัวสาวนะครับ นะฮะเป็นวัวสาว นี่บีมาเตอร์ แต่ว่า บีมาเตอร์ตัวเนี้ยผสมกับพ่อคุมฝูงนะครับ ทีนี้มาดูพ่อคุมฝูง นี่ ใหญ่ยาว อยู่นี่เลย นี่กำแพงแสนขนาดแท้ ตัวนี้เนี่ยมี ต่ำสุด700อ่ะผมตีต่ำๆไว้ก่อนนะครับ700กิโลนะ กระดูกแข้งขารูปทรงรูปร่างตัวนี้ยาวมาก เนี่ยฮะ ดูเอาครับ แล้ววัวเชื่องๆทั้งนั้นพี่น้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยตัวนอนอยู่นี่ก็ท้องนะครับ ก็คือ ตัวเมีย17ไม่ท้อง3นะฮะ <coughs> ตัวที่ไม่ท้องคือตัวนู้นเนี่ยยืนแล้วเนี่ยฮะเป็นวัวสาว นะครับตัวนี้นะเป็นวัวสาว แล้วก็ ตัวนี้ เนี่ยฮะตัวที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยครับ นะครับส่วนตัวขวามือนะท้องแล้วนะครับถัดมาเป็น ตัวผู้ หย่านม นะฮะ ตัวผู้หย่านม นอนอยู่นี่มี3ตัว นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในดีกว่านะให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ครับผมนี่เป็นตัวผู้นะฮะตัวที่1ตัวที่2กับพ่อพันธุ์นะครับ ตัวที่3ตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ ที่ยืนอยู่เนี่ยนะตัวที่4คือตัวนี้พี่น้องตัวผู้นะ เมื่อกี้บอก6ตัวนะครับ4ตัวแล้วนะครับส่วนตัวที่นอนอยู่นี้เป็น1ใน17ตัวแล้วก็1ใน3ตัวที่ ยังไม่ท้องเพราะว่าเป็นวัวสาว นะครับเพราะว่าเป็นวัวสาวครับผม เนี่ย เชื้ออย่างเงี้ยพี่น้อง ขุนยังไงก็ขึ้น นะครับขุนยังไงก็ขึ้นอย่างนี้นะครับเชื้อดีเชื้อดีนะครับ นี่ก็ขึ้นเหมือนกันเนี่ยฮะ ไปชำอีกหน่อยนึงพี่น้องนะครับไปชำอีกหน่อยนึงนี่ นะครับ ตัวนอนอยู่นี่เป็นตัวเมียนะครับเป็นวัวสาวนะ นี่ภาพรวมๆคอกใหญ่ ดูพ่อพันธุ์ ให้ดูพ่อพันธุ์ใกล้ๆเลย นะครับไข่เสมอเป๊ะเลยพี่น้องดู นะฮะ จุดเด่นของพ่อพันธุ์ตัวนี้คือลำตัวยาวพี่น้องดูนะฮะ ลำตัวยาวสูงประมาณ145ดูท่าเดินนะครับ นู่นนะครับยืนรวมฝูงกันอยู่เนี้ยนะครับ หาไหนไม่ได้นะครับวัวเชื้อดีเปอร์เซ็นต์เลือดสูงแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังมี อีก3ตัวนะครับเป็นตัวเล็กนะฮะ ผมจะไปถ่ายให้พี่น้องได้ดูวันนี้เห็นกันครบทุกตัวเลยพี่น้องนะครับเห็นกันครบทุกตัว นะฮะ เน้นนะครับ 23 ตัว ตัวเมีย 17 ตัวผู้ 6 ท้องแล้ว 12 ตัวท้อง 100% อีก 2 ตัวรอผ่านรอบ นะครับมีไม่ท้องอยู่ 3 ตัวก็คือวัวสาวนะฮะ มีไม่ท้อง 3 ตัวก็คือวัวสาวส่วนตัวผู้ได้เห็นแล้วนะครับตัวผู้ได้เห็นแล้วนะฮะยังเหลือตัวเล็กอีก 3 ตัวเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดู 750,000 บาท พี่น้อง 750,000 บาทใครที่กำลังต้องการ ฝูงสายเนื้อนะฮะไปตั้งฟาร์ม ไปตั้งฝูง นะครับเป็นวัวต้นน้ำนะฮะบีดลูกขายพัฒนาแม่พันธุ์ต่อ ชุดนี้ รับประกันความสวย รับประกันความถึง นะฮะ ได้ชุดนี้ไปยังไงก็คุ้มแน่นอนพี่น้อง นะครับ นี่วัวอยู่ตะเคียนเตี้ยบางละมุง ชลบุรี เบอร์โทรขึ้นค้างไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้องครับ นี่ฮะ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวดูกันอีกมุมหนึ่งครับผมใกล้ๆชัดๆพินิจพิจารณาให้ดีพี่น้องเผื่อพี่น้องคนที่อยู่ไกลนะฮะจะได้ใช้คลิปนี้เป็นการตัดสินใจได้เลยไม่ต้องเสียเวลามาดูนะครับพูดจาภาษาวัว รีวิววัว ไม่เกินความจริงนะครับ รีวิววัวไม่เคยเกินความเป็นจริงดีบอกดีสวยบอกสวยคุ้มบอกคุ้มนะครับ นะฮะดีบอกดีสวยบอกสวยคุ้มบอกคุ้มตำหนิบอกตำหนิแต่เท่าที่ผมยืนดูยืนพินิจพิจารณาอยู่เนี่ยยังไม่เห็นตัวไหนเป็นตำหนิยังไม่มีตัวไหนผอมโซผอมซูบ ให้ได้เป็น เครื่อง ที่ว่าพี่น้องเนี่ย จะตัดสินใจไม่ซื้อได้เลยนะครับ ไม่มีตัวซุดไม่มีตัวผอม นะฮะดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยท้องนะฮะ ท้องแล้วนะครับอย่างนี้ก็ท้องเนี่ยฮะ นี่ ดูนะครับดูท้าย โอ้โหสวยงามจริงๆนี่ฮะ มีบีฟมาสเตอร์ตัวหนึ่ง นี่ ท้องแล้วนะครับ ดูแม่หัวจุกแม่นั้นนะครับดูความยาวเส้นหลังนี่ไม่ต้องห่วงใบบรรทัดวางเป๊ะเลยนะครับหลังตรงดีมากนี่พ่อพันธุ์ดูใกล้ๆเลยนะฮะ ไม่มีดุ นะฮะดูนะครับไม่มีดุไม่มีห่วงครับผม นะฮะแม่นั้นก็หนาๆลึกๆนะฮะเนี่ยนะครับที่ตัวผู้กำลังดมๆอยู่นั่นนะครับโอ้สวยมากพี่น้องรับรองคุ้มคุ้มแน่นอนนะฮะราคานี้ยังไงก็คุ้มครับถ้าไปถัวเฉลี่ยที่อยู่ในท้อง อีก12ตัวเนี่ยคือชัวร์ท้อง 100% เนี่ย เกินคุ้มด้วยซ้ำไปพี่น้องถัวเฉลี่ยแล้วตัวละประมาณแค่ 20,000 นิดๆนะฮะถัวตัวนั้นด้วยถัวตัวที่อยู่ในท้องด้วยนะครับ เอาละครับผมสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เดี๋ยวพาไปดู ตัวเล็กอีก3ตัวครับแยกขังไว้นะฮะแยกเลี้ยงไว้ ไปดูกันครับ เอาละครับมาถึงตัวเล็กนะฮะลูกที่แยกนมออกมานะครับตัวนี้เป็นตัวเมียนะพี่น้อง อายุประมาณ5เดือนนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย 4-5 เดือนก็จับแยกนมแล้วครับนะครับผม อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวผู้นะฮะ นี่ครับ ตัวผู้นะฮะ ก็ยังถือว่ายังเล็กอยู่นะครับเป็น หย่านมแล้วก็ทำเขาให้เรียบร้อยด้วยเนี่ยครับ นะครับแต่ว่า เส้นหลังอะไรเนี่ยตรงดีมากพี่น้องนี่คู่นี้นะครับ นะฮะรวมอยู่ใน23ตัวนี้นะรวมอยู่ใน23ตัวก็คือเล็กสุดเลยเนี่ยมี3ตัวนะครับ นะฮะเล็กสุดเลยมี3ตัวนอกนั้นก็คือเริ่มจะแตกหนุ่มแตกสาวแล้วนะครับตัวผู้ก็เริ่มตะกอแล้วนะฮะ นะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันครับ เอาละครับตัวสุดท้าย นี่ตัวที่ร้องส่งเสียงอยู่นี่พี่น้องตัวนี้เล็กสุดนะฮะยังอยู่ในนมนะครับตัวนี้นะเป็นลูกบีฟมาสเตอร์ เป็นลูกของบีฟมาสเตอร์เป็นลูก แม่ตัวแรกที่ผมบอกว่า กำลังให้นมลูกอยู่เนี่ยแหละครับตัวนี้แหละนะฮะ ตัวแรกๆช่วงต้นคลิปที่ผมถ่ายนะครับที่บอกว่าตัวนั้นเนี่ยกำลังให้นมลูกอยู่ก็คือตัวนี้ลูกของเขาเป็นลูกบีฟมาสเตอร์พี่น้องนะครับเป็นลูกบีฟมาสเตอร์ เอาละครับสนใจโทรมา ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับหาวัวดีๆวัวสวยๆวันนี้สวยจริงพี่น้องครับนะฮะการันตีพูดจาภาษาวัวการันตีให้เลยว่าสวยจริงเครื่องครบจริงนะครับเลือดสูงจริงนะฮะชุดนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอน ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ